ที่ใส่ตัวหนังสือกดไปที่ตัว A ค่ะ แล้วก็ไปเพิ่ม A บวก แล้วก็พิมพ์ข้อความแรกเลยค่ะ พิมพ์ข้อความแรก แล้วเราจะใส่เลือกฟอนต์หรือเลือกสไตล์ สไตล์ก็คือสีนะคะ เราเปลี่ยนสีได้ กดดูได้ค่ะว่าตัวข้างบนเนี้ยคือจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรบ้างนะคะ ลองกดดูค่ะ แล้วเราก็เพิ่มข้อความของเราไปดูรูปแบบ bubble นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่แบบมันมีรูปสวยๆที่เป็นแถบให้เราได้ใช้ค่ะ แล้วก็มีคำว่าเข้าออกวงสามารถกดดูได้ค่ะ มันจะเป็นการตัวหนังสือ เข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกหนังสือเสร็จแล้วก็มาเลือกที่พิมพ์หนึ่งค่ะ ที่มันจะเป็นตัวหนังสือเคลื่อนออกมานะคะ เราสามารถปรับขนาดได้นะคะ ที่แถบสีฟ้าๆด้านล่างนะคะ สามารถแถบได้ ข้อความที่หนึ่งแล้วเราก็จะมาต่อข้อความที่สองกันเลย มันจะได้เป็นคำพูดที่ต่อกันเลยนะคะ เมื่อข้อความที่สองเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปต่อข้อความที่สามเลยค่ะ มันก็จะเรียงต่อต่อกันไปเลยนะคะ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วเราก็สามารถมาเลื่อนดูได้ค่ะ ดูข้อความให้มันเลื่อนต่อกันนะคะ แล้วถ้าความยาวเราจะเลื่อนขยายให้มันได้แค่ไหน เราก็สามารถที่จะกดแล้วก็เลื่อนแถบขาวๆลากลงไปค่ะสามข้อความแล้วเราก็มาเลื่อนดูค่ะ เปิดดูมันก็จะเป็นข้อความที่ต่อกันนี่คะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้มาดามชิต้าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดามชิต้าจะหาเทคนิคมาสอนให้ใหม่ค่ะ